ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
คนใกล้ชิดได้รับทราบนะครับเพื่อจะได้ระวังตัวครับหรือว่าให้ข้อมูลได้ อย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับก็ต้อง อุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมทั้งชาวต่างประเทศที่ ตั้งใจไว้หรือว่า คิดว่าเราจะ ไม่เผยแพร่อะไรที่ไหนครับก็ขอให้ได้รับความร่วมมือทุกๆที่นะครับในวันนี้ นะครับก็ขอให้การจัดงานในวันนี้เป็นด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จทุกประการครับผมขออนุญาตเปิด งาน PDPC สร้างความรู้สู่ชุมชน ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
การคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติดีๆอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา กิจกรรมในวันนี้ในเรื่องการสร้างความรู้สู่ชุมชนนะครับซึ่งเป็นจังหวัดแรกคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับแล้วก็ได้โอกาสมาปาฐกถาในเรื่องของ พี ดี พี เอ การสร้างเกราะป้องกันภัยทางไซเบอร์มันมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วก้าวกระโดดนะครับ ซึ่งการพัฒนาตรงนี้มันแฝงด้วยการพัฒนาเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดจุดนี้หลอกลวงเราเอง ใช้ข้อมูลของเราไปหลอกลวงผู้อื่น หรือแม้กระทั่งนำข้อมูลของเรามาประทุษร้ายเราโดยตรงนะครับตรงนี้ถามว่าที่มาของข้อมูลที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเหล่ามิจฉาชีพนั้นได้มาอย่างไรนะครับ น่าตกใจนะครับก็คือจริงๆช่องทางได้มาอยู่สามช่องทางหนึ่งก็คือเป็นการเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบนะครับสองก็คือเป็นการที่ เข้าถึงข้อมูลที่เป็นการเปิดเผยโดยทั่วไปนั่นแหละครับ โดยเฉพาะโดยที่หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนที่เปิดเผยข้อมูลประชาชนโดยทั่วไป สามก็คือเข้าถึงโดยวิธีไหนครับก็จากตัวเจ้าของเองเลยครับที่มีการเผยแพร่ข้อมูล โดยทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเป็นการหลอกถามจากตัวเจ้าของข้อมูลเองค่อนข้างที่จะเข้มแข็งก็จะรู้ตัวก่อนกับกับน้อยคนร้ายได้มาจากข้อมูลที่เปิดเผยโดยทั่วไปกับ ที่เจ้าของข้อมูลได้ให้ไว้เองงานของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย คือในภาพรวมเนี่ยที่เห็นแล้วว่าการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตามตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยได้ให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี ซี เกิลไอ ความเสียหายเรียกว่าเจอก่อนโจรนะครับแต่ถ้าพบ การกระทำผิดอื่นนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายอื่นก็ขยายผลครับเชิงกฎหมาย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการสร้างความตระหนักรู้ ครับเรียกว่าเป็นการผนึกกำลังคุ้มครองเชิงรุกนะครับ ก็คือในการผนึกกำลังนะครับเราก็มีการดำเนินการ ก็คือเราก็ดำเนินการผนึกกำลังทั้งสามส่วนนะครับก็ แต่เราเน้นการป้องกันก็คือกลางน้ำในเรื่องการกำกับดูแลซึ่งอาจต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับ จากผลการดำเนินการนะครับในการสำรวจตรวจสอบตามสื่อ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พบเราดำเนินการไปทั้งสิ้น ตั้งแต่พฤศจิกายนหกหก สองร้อยเก้าสิบเอ็ดหน่วย
เสียงใช่ไหมบอกว่าประเทศไทยยังไม่ได้บริจาคเงินเข้ากองทุน นะครับโอ้เขาปลอมเสียงกันด้วยก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งและในเรื่องของการปลอมแปลงอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของการทำ romance scam นะครับอ่านอยู่ที่นู่นที่นี่ฉันไปได้ทองมานะคุณ ไปรอรับทองให้ฉันหน่อยแต่คุณต้องโอนเงินมาก่อนนะมันติดศุลกากร
สำนักคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและกรรมการข้อมูลข่าวสารค่ะ
ครับสื่อเยอะครับ
ค่ะยิ้มเยอะๆนะคะ เนี่ยต้องเป็นศูนย์ ข้อมูลรั่วไหลก็ต้องเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน